เงื่อนผีเสื้อกลางคืน เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อใบหม่อน นักเขียนนวนิยายสาว ผู้โด่งดังจากผลงานแนวสืบสวน ถูกเพื่อนสนิทชักชวนให้ไปพักผ่อนที่บ้านไร่เก่าแก่หลังหนึ่งในชนบท ทันทีที่เธอเดินทางถึง ก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง บ้านหลังนี้มีรูปภาพเก่าเก็บที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เอง ทุกคืนจะมีเสียงเปียโนดังมาจากห้องเก็บของที่ไม่มีใครใช้มานาน10 ปี ใบหม่อนตัดสินใจสืบหาความจริง เธอค้นพบว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ 20 ปีก่อน และทุกอย่างเชื่อมโยงกับปริศนาผีเสื้อกลางคืนที่ชาวบ้านเล่าขาน ความลับที่ถูกซ่อนไว้เริ่มคลี่คลายเมื่อเธอพบสมุดบันทึกเก่าที่มีรหัสลับซ่อนอยู่ ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยว่า เด็กสาวนั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่กลับเลือกที่จะหายตัวไป เนื่องจากความเครียดจากครอบครัว ผีเสื้อกลางคืนที่ทุกคนเห็น คือเธอที่แอบกลับมาดูลูกชายในเงามืดทุกปี บทสรุปทำให้ใบหม่อนตระหนักว่า ความลับบางอย่างอาจไม่จำเป็นต้องถูกเปิดเผยเสมอไป ถ้าเรื่องราวนั้นสร้างความเจ็บปวดให้ใครบางคน